ตกลงคุณรักขอฝนขอเทวดาว่าฝนจะตกวันเดียวเหรอครับ เห็นหลังจากวันนั้นจะตกทุกวันเลยนะครับวันนี้ก็ตกหนักด้วย
ก็ก็ท่านให้จริงๆก็ท่านให้มาวันเดียว
วันเดียวนะครับ
ครับ
ต้องขอบพระคุณท่านจริงๆ
คือเป็นเป็นปรากฏการณ์ แต่ทีนี้เอามามาเรื่องที่กำลังเป็น Talk of the Town เหมือนอย่างที่ว่า
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิอย่าเพิ่งไปประเด็นนั้นเดี๋ยวมันเครียด
ครับ
แต่ว่าวันก่อนผมเคยไปดูรูปในเว็บไซต์นะครับ
ครับ
ต่างๆเนี่ยมีรูปหนึ่งที่ผมชอบมากเลยครับมีสองรูปสองรูปรูปนั้นเนี่ยเป็นรูปคนเสื้อแดงทั้งหมด
อ่า
ครับ
และมีผู้ชายคนหนึ่งอายุหกสิบปี
ครับ
ใส่เสื้อเหลือง
อ่า
อยู่ท่ามกลางคนเสื้อแดง
อ่า
อยู่ที่ในสนามเนี่ยนะฮะ
ครับ
อ่า
อยู่ก่อนเข้าสนาม
คุณพูดเรื่องเครียดหนักเข้าไปอีกเลย
ไม่ไม่ไม่เครียดไม่เครียดไม่เครียดผมกำลังพูดถึงความสวยงาม
นี่คุณบอกแก้คุณเคยพูดตลกเป็นไหมเนี่ย
ผมกำลังพูดถึงความสวยงามคุณละ
ผมรู้ว่าคุณพยายามจะพูดในตลกแต่คุณเคยเล่าเรื่องแล้วคนหัวเราะไหม
แล้วมี ผม ไม่ นี่นี่ไม่ตลกไม่ตลกผมพยายามบอกว่าสวยงามเพราะว่า เราเองเนี่ยเราบอกว่าคนใส่เสื้อแดงมานะครับ
ใช่
แล้วปกติแล้วคนเสื้อเหลืองเนี่ยต้องไม่ใส่มางานคนเสื้อแดงเพราะว่าโดยความเข้าใจคนส่วนใหญ่คิดว่าเสื้อเหลืองเป็นฝ่ายพันธมิตรนะครับ
ซึ่งซึ่งเราเราไม่ได้ห้าม
เราไม่ได้ห้าม
นะครับ แต่ว่าวันนั้นมีคนใส่เสื้อเหลืองมาสองคนมีผู้ชายผู้ชายอายุหกสิบหกสิบปีคนหนึ่งผู้หญิงอายุประมาณห้าสิบปีคนหนึ่งสองคน ที่ผมบอกความสวยงามเพราะว่าทั้งสองคนมาอยู่ท่ามกลางคนเสื้อแดงอ่ะปรากฏว่าคนเสื้อแดงก็อยู่ด้วยกันโดยไม่มีปัญหาพูดคุยทักทายกัน
นี่นี่
ไม่มีการต่อว่าไม่มีการบังคับให้ถอดเสื้อ
นี่นี่ ลองหาคนเสื้อแดงสองคนไปทำเนียบดิ
โอ้ยเราอย่าพูดถึงเขาที่เราพูดถึงความสวยงามฝั่งเรา
ก็จะไปกองอยู่ตรงนั้นแหละ
อย่าว่าเข้าไปข้างในเอาแค่ไปเฉียดแล้วกันไม่โดนยิงก็บุญแล้ว
ขับรถเฉียวยังไม่ได้เลย
แล้วผมบอกว่างานเรามีความสวยงามตรงนี้
ครับ
นะฮะ
คือมันสวยงามที่สุดก็คือว่าตั้งแต่ก่อนเริ่มจนกระทั่งขณะงานหลังเลิกงานเป็นความสวยงามจนครบถ้วนไม่มีการเป็นอย่างที่มีการตั้งการคาดการณ์กันทีนี้ประเด็นก็คือว่าก่อนที่จะมีการจัดงาน โหนวารินบอกว่าที่เขาทำนายเลยว่าพันตำรวจโททักษิณไม่มีวันจะได้โฟนอินเด็ดขาดเพราะว่าจะมีการยึดอำนาจกันก่อน นะครับ
งานนี้ไม่เกิด
งานนี้ก็จะไม่เกิดวันที่หนึ่งก็จะไม่เกิดพันตำรวจโททักษิณก็จะไม่ได้โฟนอิน ปัญหาเวลานี้นี่คนก็ถามหาว่า โหนวารินหายไปไหนนะครับ ประเด็นต่อมาก็คือว่า อย่างที่คุณวีระได้อธิบายความว่า ผู้ที่ไปร่วมงานครอบครัวความจริงวันนี้สัญจรครั้งที่สองเนี่ยเขาก็รู้คอนเซปต์งานเป็นอย่างดีว่า ในงานนั้นเนี่ยนะครับได้ขึ้นป้ายแสดงจุดยืนชัดเจนคือการต้านรัฐประหารปกป้องประชาธิปไตย และก็มีประเด็นเพิ่มเติมก็คือว่าพันตำรวจโททักษิณจะโฟนอินเข้ามาก็ภายใต้เงื่อนไขของการต่อต้านการปฏิวัติรัฐประหารเช่นเดียวกัน แต่ประเด็นที่มีการพูดกันมากมายก็คือว่า ในกรณีที่พันตำรวจโททักษิณได้พูดถึง พระเมตตาพระบารมีนะครับและก็พลังของพี่น้องประชาชนที่จะสามารถจะกลับเข้ามายังบ้านเกิดเมืองนอนได้ แล้วคุณวีระก็ยกเรื่องประชาราชประชาสมาสัย
ราชประชาสมาสัย
ประเด็นที่วันนี้ที่มีการพูดกันหลายฝ่ายนะครับแล้วก็มีการที่จะพยายามไปสัมภาษณ์คนโน้นคนนี้ ไม่ว่าจะเป็นปลัดกระทรวงกลาโหม พรรคประชาธิปัตย์กลุ่มพันธมิตรก็พยายามจะอธิบายว่านี่เป็นเรื่องที่ไม่บังควร บางคนอธิบายว่าจะไปสร้างความอึดอัดให้กับพระองค์ท่านหรือไม่ นะครับตามที่พาดหัวข่าวฉบับรุ่งเช้าในวันนี้ที่ผ่านมา ผมขอเรียนอย่างนี้เลยนะครับว่า เรียนกับทุกฝ่ายว่า กรณีที่คนไทยเนี่ยนะครับคนไทยหกสิบสามล้านคน ไม่ว่าคุณวีระผมคุณก่อแก้วเหมือนคนไทยหกสิบสามล้านคน ถามท่านผู้ชมว่าถามพี่น้องประชาชนว่า ในฐานะที่ท่านเป็นคนไทยเวลาท่านได้มีความทุกข์ถึงที่สุด ในฐานะที่เวลาที่ท่านอยู่ในสภาพของคนที่มีความสิ้นหวัง ได้รับชะตากรรมอย่างอยุติธรรม โดยไม่ได้รับความยุติธรรมสิ่งแรกที่ท่านจะนึกถึงท่านจะนึกถึงใครก่อน ท่านลองไปสอบถามเลยครับว่าคนที่เกิดมาเป็นคนไทยนั้นร้อยทั้งร้อยเขาต้องนึกถึงในหลวงต้องนึกถึงพระเจ้าแผ่นดินคนกำลังจะจมน้ำเนี่ยนะครับสิ่งแรกที่คนจะนึกถึงก็คือขอพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่คือสามัญสำนึกที่อยู่ในหัวใจของคนไทย ประเด็นต่อมาก็คือว่า ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยนะครับว่านี่มันเป็นความรู้สึกที่จะไม่มีทาง นะครับเป็นอยู่ในสามัญสำนึกที่จะไม่มีทางจะไปไปสร้างความก็เรียกว่าระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทเลยเพราะมันเป็นเรื่องความรู้สึกเป็นเรื่องสามัญสำนึกว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่ในหัวใจคนไทยทุกคนพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นคนไทยเป็นหนึ่งในหกสิบสามล้านคน มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่ในหัวใจเพราะฉะนั้นเมื่อยาม เกิดทุกข์ได้ยากเนี่ยนะครับก็ต้องนึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นลำดับแรกของชีวิตเหมือนกับคนไทยคนอื่นๆเทียบกับกรณีเดียวกันครับ ผมถามกลับไปยังพรรคประชาธิปัตย์ ถามไปยังคนที่ออกมาต่อว่าทั้งหลาย ว่าเวลาที่ไปเสนอขอนายกพระราชทานตามมาตราเจ็ดเนี่ย จนกระทั่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรัสว่าไม่เป็นประชาธิปไตย ไม่มีอยู่ในรัฐธรรมนูญ มั่ว ผมถามว่าการไปขอนายกรัฐมนตรีพระราชทานตามมาตราเจ็ดนั้นไปสร้างความระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทหรือเปล่า ในอดีตเนี่ยนะครับการขอพระราชทานอภัยโทษ นะครับในรัฐธรรมนูญในมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดยังระบุชัดเจนว่าเป็นพระราชอำนาจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งคนไทยเนี่ยนะครับทุกคนอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเทียบกับสองเรื่องเนี่ยนะครับเรื่องการที่คนไทยมีความทุกข์แล้วนึกถึงในหลวงกับเรื่องที่ ไปขอในสิ่งที่ให้กระทำผิดรัฐธรรมนูญอย่างมาตราเจ็ด หรือแม้แต่กระทั่งว่าคนที่ต้องโทษคดี นะครับ ประหารชีวิต ยังได้รับพระราชทานอภัยโทษมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรยังไม่มีปัญหาอะไรแต่ผมไม่อยากจะต้องไปเอ่ยชื่ออะไรแต่วันนี้พยายามจะหยิบยกประเด็นนี้เข้ามาบิดเบือนเจตนารมณ์ของการจัดงาน นะครับผมอยากให้คุณวีระได้พูดคำว่าราชประชาสมาสัยเนี่ยนะครับ
คือคือคืออย่างนี้ดีกว่า ผมผมคิดว่าเรื่องนี้นะผมเองนะสงสารเพราะผู้นำเหล่าทัพที่ตามข่าวปรากฏว่าต้องประชุมปรึกษาหารือกันถึงเรื่องที่พันตำรวจโททักษิณโฟนอินเข้ามา
ครับ
แหมผมสงสารเต็มที แต่ที่สำคัญก็คือว่าออกมาแล้วแถลงข่าวกันที่ท่าไหนก็ไม่รู้เป็นเหยื่อหนังสือพิมพ์
โดยเฉพาะปลัดกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับ
คือคือผมว่าไม่ทันหนังสือพิมพ์เอางี้ดีกว่า เพราะนั้นก็ถูกเขาเอามาพาดหัวซะไปไกลลิบลิ่วไปเลย
ครับ
นะผมอยากจะอธิบายให้ฟังแต่ว่ามันต้องพูดประวัติศาสตร์กันเล็กน้อย ต้องรู้ว่าบ้านเมืองไทยของเรามันมีประวัติศาสตร์ยาวนาน เอาละอย่างน้อยที่สุดก็เจ็ดแปดร้อยปี สมัยพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยประชาชนก็เจ็บท้องข้องใจ ก็ ไปเคาะกระดิ่ง ไปตีระฆังเรื่องสุดแท้แต่ที่หน้า พระราชวัง แปลว่าจะต้องมีพระพ่อขุนออกมา
เขาเรียกว่าระบอบพ่อปกครองลูกนะครับ
อ่า พ่อขุนออกมาก็มาก็มาแล่งความด้วยซื่อคือคนพิพาทกันก็พ่อขุนก็มาตัดสินด้วยความซื่อตรง เรียกว่าประชาชนเดือดร้อนพึ่งพิงได้ ถึงขนาดกับว่ามีกระดิ่งแขวนไว้หน้าพระราชวัง นั่นนั่นสมัยสุโขทัยแปดร้อยปีนะฮะ มาถึงสมัยกรุงศรีอยุธยาก็ทำนองเดียวกันแม้กระทั่งมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ก็มีกลองร้องทุกข์ แขวนไว้ที่หน้าพระราชวัง ผู้ใดมีความเดือดร้อนจะยื่นถวายฎีกาก็ตุ้มตีกลองตุ้มลงไป ก็จะมีคนออกมารับหนังสือร้องทุกข์
ครับ
แล้วก็ไป พิจารณากันกลองนั้นชื่อว่ากลองวินิจฉัยเภรี
อืม
นักประวัติศาสตร์จะรู้จักดีเพราะฉะนั้น ปัญหาก็คือว่า บ้านเมืองเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเปลี่ยนเปลี่ยนสิ้นเชิงจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นระบอบประชาธิปไตยของโลกสมัยใหม่ แต่ท่านเชื่อไหมครับว่าการเปลี่ยนแปลงการปกครองครั้งนั้น ผมถือว่า เป็นราชประชาสมาสัยครั้งแรก ของระบอบประชาธิปไตยไทย ถามว่าราชประชาสมาสัยที่ผมยกขึ้นมาพูดวันนั้นหลังจากที่ฟังคุณทักษิณกล่าวว่า ถ้าเขาจะกลับประเทศไทยได้ก็เห็นจะมี ต้องพึ่งพระบารมีแห่งองค์พระประมุข ที่ทรงเมตตาเท่านั้น แล้วก็ประกอบไปด้วยการ เรียกร้องของพี่น้องประชาชนคนไทยถ้าเป็นอย่างนั้นเท่านั้นถึงจะมีโอกาสเป็นไปได้มิฉะนั้นก็คงจะต้องอยู่กันเป็นสิบสิบปีที่อยู่ข้างนอก พอท่านพูดมาบางอย่างนั้นผมก็มาคิดออกทันทีเพราะว่ามันเรื่องพันนี้มันอยู่ในสมองคนเขียนหนังสือพิมพ์อย่างผม คือราชประชาสมาสัยเนี่ยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเคยอธิบายไว้ใครจะเป็นคนต้นคิดศัพท์นี้ผมไม่อาจจะระบุได้ แต่ว่าอาจารย์หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชได้อธิบาย